อืมอืม
แล้วเหมือนกับว่าถ้าเรามองเป็นทฤษฎีเนี้ยมันหมายความว่าคนเราสามารถเปลี่ยน type ได้ตาม
อืม
stack ไพ่ที่เราเก็บสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าที่เขาสอนอ่ะเขามองอย่างนั้นหรือเปล่า คือไม่รู้นัดมองถูกหรือผิดนะแต่คิดขำๆกับตัวเองว่าอย่าง cognitive function ใช่ไหมคะมันจะมีแปด
จ้ะ
stack ใช่ไหมคะ F E F I T E T I อะไรเงี้ยเออทีเนี้ยคือส่วนตัวนะนัดมองว่าไอ้แปด
ใช่ ถูกต้อง
stack เนี้ยมันเหมือนมันเหมือนการ์ดที่มีเหมือนไพ่แปดกองอะ
เออ
แล้วคนเราเกิดมามันมีต้นทุนตอนเกิดมามันไม่เท่ากันแต่ว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีเนี่ย
อืม
ไอ้ stack ไพ่แปดกองเนี่ยมันจะค่อยๆเก็บสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
แล้วเหมือนกับว่าถ้าเรามองเป็นทฤษฎีเนี้ยมันหมายความว่าคนเราสามารถเปลี่ยน type ได้
อืม
ตาม stack ไพ่ที่เราเก็บสูงขึ้นเรื่อย
สุดยอดเป็นคำถามที่ดีมาก
ๆอ่ะ แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าที่เขาสอนอ่ะเขามองอย่างนั้นหรือเปล่าว่ามันเปลี่ยนได้ง่ายหรือยากแค่ไหนนั่นมองว่าบางทีมันเหมือนกันการย้ายประเทศอ่ะเหมือนกับคุณเกิดมาประเทศไทยอ่ะถามว่าคุณต้องอยู่ประเทศไทยตลอดไปไหมมันอาจจะไม่จำเป็นคุณอาจจะย้ายไปอยู่อเมริกาก็ได้คุณอาจจะย้ายไปอยู่อังกฤษก็ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนไปได้และไม่ใช่ว่าทุกคนไปแล้วมีความสุขแล้วจะอยู่ตรงนั้นบางคนไปแล้วไม่มีความสุขก็กลับมาเออแต่บางคนไปแล้วมันมีความสุขจริงๆอ่ะก็คือย้ายประเทศไปเลย
อืม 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 ใช่
การเปลี่ยน type หรือการพัฒนาคือเรามองในเชิง growth mindset อ่ะ
อ่าโอ้โหอันนี้ถูกต้องมองดีมากแล้วทฤษฎีเขาบอกแบบนี้เลยแล้วบอกแบบนี้มันเป็นความลึกแล้วก็ครอบคลุมแล้วก็มีความหมายที่โอเคมากประเด็นคือสมมุติเปรียบเรื่องกับประเทศคนเราเกิดมาจะมีเชื้อชาติของเราที่เราเกิดมาเรามีหน้าตาอย่างเงี้ยมองโกลอยบางคนนิกรอยคอเคซอยเกิดมาติดตัวเลยเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าคุณจำเป็นต้องพูดภาษาเดียวไหมคุณเรียนรู้ภาษาอื่นคุณพูดเยอรมันได้อังกฤษคุณก็ได้เผลอๆจีนแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยนคุณยังพูดได้ดังนั้นเกิดมาเนี่ยมันจะ
เออ
cognitive function อ่ะมันเป็นเรื่องของอ่าบุคลิกภาพและทักษะทางสมองบางส่วนที่มันหล่อหลอมทำให้เรามีบางอย่างแตะติดตัวไว้ติดตัวไว้มันเหมือนจริงๆเราไม่ได้มีการ์ดแค่ใบเดียวเรามีการ์ดแปดใบนั่นแหละแต่แค่ใบไหนเด่นกว่าใบไหนสมมุติเราเกิดมาพร้อมกับการ์ดแปดใบมีใบหนึ่งเด่นแล้วสมมุติว่าเราโตขึ้นสังคมมันหล่อหลอมแล้วบังเอิญสมมุติว่าเรา healthy ครอบครัวโอเคแล้วเรารู้เท่าทันแล้วเราก็รู้จักตัวเองจริงๆว่าเรามีการ์ดไพ่นี้เด่นการพัฒนาเราก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเป็นหน้าอย่างเงี้ยแหละ แต่แค่เราพัฒนาคือเรามี growth mindset ว่าเราเรียนรู้และพัฒนาเพิ่มเติมภาษาอื่น บินไปประเทศอื่นก็ได้ไปเป็นเขาเรียกอะไรไปไปถือสัญชาติอื่นก็ได้ถ้าเขาเปิดเราเรียนรู้ได้หมดแต่สุดท้ายเชื้อชาติที่ติดอยู่ในตัวเราอะ nationality มันจะเหมือนเดิมแต่เราไม่ปิดกั้นว่าคุณจะไปเรียนรู้อื่นแต่ point ของเขาคือการ develop ของเขาคือรู้จักตัวเองสมมติว่าคุณรู้ว่าไพ่ไหนไพ่ไหนมันเป็นตัวเด่นมันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณมีไม้เด็ดอะไรถ้าคุณไม่รู้
ม
ก็ไม่เป็นไร คุณไม่รู้แล้วคุณไปหยิบไพ่มั่วแล้วคุณก็พัฒนาด้านอื่นมันอาจจะยากหน่อยลักลั่นหน่อยเวียดหน่อย
อืม
แต่ถ้าได้เหมือนกันมันก็จบแต่ในประเด็นคือถ้าเกิดถ้ามันดีกว่าสมมุติว่าคุณเจอ
อืม มันไปไวกว่าถ้าคุณเจอจุดแข็งของคุณอืม
ฟังก์ชันไปไวกว่า ใช่แล้วคุณไปเก็บจุดอ่อนทีหลังได้เลยเขาสนับสนุนดังนั้นถ้าถามว่า type เปลี่ยนได้ไหมเขาบอกเลยว่า type เป็นเรื่องของสมอง type ไม่เปลี่ยนแต่คุณ develop ได้คุณอย่าตีกรอบตัวเองด้วยซ้ำเขาดอกจันตัวหนาเลยอย่าอย่าตีกรอบตัวเอง
อืม อืม
และทุก type develop ได้
นัทมองว่าข้อเสียของ type อันนึงอ่ะมันจะเป็นข้ออ้าง
ใช่
ถ้าเราไม่รู้ตัวหรือเราเราพูดถึง type กับคนอื่นๆมากมายแล้วพอฉันฉันเป็น type นี้แหละมันจะกลายเป็นข้ออ้าง
ข้อเสียของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง type แต่เป็นเรื่องขององค์ความรู้ที่มีต่อ type คือผมมองแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราทำคลิปผมทำคลิปไปเรื่อยๆคนดูไปเรื่อยๆแล้วเข้าใจ
อืม
concept แบบนี้ว่ามันคือการพัฒนาได้ถ้าเราเจอตัวเราแบบนี้หรือไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่พัฒนาได้แต่กัดกระดุมเม็ดแรกว่าถ้าคุณเข้าใจคำว่า type มันไม่ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนโครงหน้ากรามกระดูกเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ type ไม่ไม่ได้
อืม
fix ตัวเราอย่างเงี้ยมันคือความรู้ที่มันโอเคดังนั้นถ้าเกิดคนที่ healthy จริงๆการเรียนรู้ที่มันสมบูรณ์จริงคือหนึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณพัฒนาได้ คุณแบบไปติดกรอบหรืออย่าใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะแบบ blame คนอื่นหรือโทษตัวเองหรือการหยุดพัฒนาเช่นไปแปะป้ายว่าอ่าคุณเป็นจุดจุดนี้คุณทำได้แค่นี้หรอกอีกฝั่งหนึ่งคุณทำไม่ได้เช่นคุณเป็นคนที่ เอ็น ไอ เอส ไอ คุณทำไม่ได้เนี่ยนี่คือ frame กรอบแล้วเพราะว่าหลักทฤษฎีจริงๆเรามีไพ่แปดอันคือ Cognitive Function อยู่ในตัวแปลว่าเรามีทุก type ทุกฟังก์ชันอยู่ข้างใน
อืม
มันแค่การออกแบบว่าจะคุณจะทำยังไงให้ชีวิตคุณดึง type ที่ฟังก์ชันที่คุณไม่ถนัดก็ได้
อืม
การที่เราไปทำงานกับผู้คน
หนักเราไม่ถนัดเนาะใช่ใช่
ใช่มันคือมันเหมือนมือซ้ายมือขวาเลย
อืมอืม
สมมุติว่าคุณถนัดมือขวาการเขียนด้วยมือขวามันก็คือง่ายผลลัพธ์ก็ออกมาได้ดีแต่
อืม
คุณเขียนมือขวาจนคล่องแล้วเนี่ยคุณจะหัดไปมือซ้ายก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณนะ
อืม
แต่ความทุกข์ของมนุษย์คืออะไรนึกว่าถนัดมือซ้ายก็ไปเขียนมือซ้ายแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาถนัดเขาเขียนข้างที่ถนัดอะว่าทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขาไม่ดีเหมือนเขาหรือบางคนเลียนแบบแบบนี้เห็นคนพิการไม่มีแขนเขาใช้เท้าเขียนใช้เท้าขี้ปากกาเขียนแล้วสวยมากเลยเราก็นึกว่าเกิดมามนุษย์ต้องใช้เท้าเขียนมันถึงจะสวยมันผิดเรื่องผิดราวไปหมดเราลืมกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยแกถนัดอะไรสมมุติว่าเราไม่ถนัดมือเลยแล้วเราถนัดเท้าก็ใช้เท้าแต่ถ้าเกิดเราถนัดมือก็จงใช้มือนั่นแหละเขียนไป
อืม อืม อืม
แล้วว่างคุณก็หัดว่างแล้วคุณก็เอาขามาเขียนคุณจะพลิกขวาเขียนก็ทำไปสิ
จริง จริง
คุณจะลดความคับข้องใจในตัวดังนั้นถ้าเกิดองค์ความรู้ด้านไทยมันชัดเจนนั่นแหละมันจะทำให้คนเราเนี่ยไม่ตีกรอบตัวเองไม่แปะป้ายตัวเองไม่แปะป้ายคนอื่นด้วยอันนี้คือ
อืม
healthy จริงๆเดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่จะทำให้เต็มที่
จริงค่ะ จริงค่ะเออคือบางครั้งอ่ะต้องสารภาพว่าสงสัยไทป์ตัวเอง
ให้เต็มที่เลย จ้ะ
เพราะเราเราจะงงเรื่องของสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน อ่ะ
อืม
กับสถานการณ์ที่เป็นตัวเองจริงคือมันจะคนเรามันจะมีสองฝั่งไงว่าฝั่งที่จำเป็นต้องทำอ่ะ
จ้ะ ใช่
skill เหล่านี้เราต้องมี
ใช่
ในการทำงานในการใช้ชีวิตกับพ่อแม่ใช้ชีวิตกับแฟนใช้ชีวิตกับลูก skill เหล่านี้เราต้องมีใช้ชีวิตกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าตัดคนเหล่านั้นออกไปอ่ะแล้วแบบเป็นตัวเราจริงๆอ่ะ
อืม
ตกลงมัน skill อะไรวะเออ
อ่า
บางครั้งเราตอบแบบสอบถามอ่ะ pain point ของการตอบแบบสอบถามเนี่ยคือเขาจะถาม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 มาใช่ไหมเสร็จปุ๊บพอเราจะตอบเนี่ยเราจะนึกแล้วว่าเฮ้ยกูจะตอบในสถานการณ์ไหนวะ
เออ ใช่
อะไรอย่างนี้หรือบางครั้งเราไม่ทันนึกด้วยซ้ำก็ก็สถานการณ์นี้เราทำแบบนี้ตลอดอะแต่เราลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วอะไอสถานการณ์นั้นน่ะที่เราทำแบบนั้นเพราะเราไม่ได้เป็นตัวเองอยู่เราทำแบบเป็นคนอื่นมาตลอดทั้งชีวิต
ใช่ ใช่ ใช่
เออเพราะฉะนั้นอะคำตอบเรื่อง type เราอะมันก็จะไม่ตรงเพราะว่ามันเออเราตอบในแบบสิ่งที่มันไม่ได้เป็นตัวเราหรือเปล่า
ใช่ใช่นึกออกเลยมันเป็นปัญหาสากลมากเลยและทุกคนเป็นแบบนี้มันถึงได้ต้องเกิดมามีแบบอย่าง Practitioner ที่ฝึกแล้วตัวผมเนี่ยผมก็เป็นนักจิตด้วยได้เรียนรู้ psychopathology ด้วยพอเราเอามาผสมตรงนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องออกแบบการสอนถ้าต้องมีการประเมินต้องประเมินยังไงให้เขาทำแบบไหนต้องอยู่ดูแลไปกับเขายังไง สมมุติเราได้โมเดลแบบนี้เราก็ทำคลิปออกไปเพื่อที่จะทำให้เขารู้ว่าอ๋อการการเรียนรู้เรื่องนี้มันมีวิธีการจัดการแบบนี้ทำให้เขาแบบนึกออกว่าแต่ละข้อเลยต้องจินตนาการแบบไหนทำแบบไหนและบังเอิญตัวแบบประเมินของตัวที่ไม่ใช่ตัวฟรีอ่ะตัวเสียตังค์ที่เขาเป็น license มันเป็นลักษณะว่าเขามี reliability มันคือมีความทำซ้ำในนั้นอ่ะข้อคำถามอ่ะมันจะมีสถานการณ์ที่หวานไปเรื่อยเลยถ้ามันเป็นธรรมชาติเราจริงๆอ่ะมันจะโดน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 แล้วมันจะมีเก็บค่า polarity index เป็นเหมือนแบบค่าที่ตอบความมั่นคงความชัดเจนคุณตอบคำถาม
อืม อ่า
ในหัวข้อเดิมอ่ะคุณตอบเบี่ยงเบนประเด็นไหมบางบางด้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากบางด้านมันอาจจะ
อ่า
depend on ตามสถานการณ์เขาก็ยังบอกว่าโอเคมันอาจจะอยู่ใน mid zone นะซึ่งคุณอาจจะ depend on ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เรามองได้ได้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์มันก็หลอมรวมเข้าเป็นเป็นตัวเราไอ้เรื่องจิตวิทยาเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ อ่ะเขาเรียกว่ามันเป็น subjective มันไม่เหมือน objective ที่มันวัดผลออกมาได้ว่าถ้าคุณแบบมีความสามารถในการชูลูกบาสคุณยืนในตำแหน่งเนี้ยชูลูกบาสกี่ครั้งลงกี่ครั้งคุณจะได้แต้มอะไรต่าง
ทำเป็นตัวเลขได้เออนี่มันทำตัวเลขยาก
บอกเป็นตัวเลขวัดผลได้ แต่ subjective ไม่ได้มันอยู่ข้างใน
อืม
นั้นเอาเอาเอาตัวอะไรมายืนยันยืนยันอันดับแรกคือกัดกระดุมให้มันถูกก่อนให้ความรู้ให้เรียบร้อยแล้วพอเราทำแบบประเมินอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะมันจะมี coaching ในการที่คอยช่วยสุดท้ายผลลัพธ์มันออกจากใกล้เคียงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วการตรวจสอบแบบฟังก์ชันซ้ำหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้อ๋อมันมีความสอดคล้องกันจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราเป็นทุก type ใช่ไหมสมมติคุณไปทำงานคุณอาจจะมีอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่ง type เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามเป็นบทบาทอื่นที่สมมุติว่าคุณเป็นคนอยู่ในบ้านเป็นแบบนี้แต่ออกมานอกบ้านเป็นอีกบทบาทหนึ่งเขาแค่อยากให้คุณรู้ตัวเฉยๆว่า
อืม
อ๋อสมมุติว่าเราเป็นคนไทยนุ่มนิ่มเลยอยู่ในบ้านเนี่ยไทยนุ่มนิ่มเลยแต่ออกไปข้างนอกคุณต้อง assert ขึ้นมาคุณต้องแกร่งขึ้นมาคุณต้องเป็นนั่นนี่แต่คุณไม่ได้เสียตัวตนนะคุณแค่ทำอีกบทบาทหนึ่งในจังหวะที่คุณรู้ว่าคุณต้องปรับปรุงอะไร
เป็นต้องใช้หยิบมาใช้ได้
เอามาดึงมาใช้ได้ดังนั้นมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปเปลี่ยนเป็นคนอื่นนั่นหน่อยคุณแค่ข้ามประเทศไปพูดภาษาเขาแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนสัญชาติเชื้อชาติหน้าคุณก็เอเชียเหมือนเดิมนั่นแหละแต่คุณพูด
อืม
speak English คล่องปรือเลยอ้าวนั่นก็คือกำไรคุณแล้วล่ะถ้าสมมุติว่าคุณสามารถเก็บสถิติคุณได้ละเอียดทุกวินาทีทั้งชีวิตอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าโอ้อันไหนที่เด่นกันโอ้ไม่เคไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกเอาแค่คร่าวๆตรงนี้ว่าอะไรที่มันเป็นตัวเราแล้วรู้สึกเด่นอ่ะคุณ subjective เลย
อืม
แต่ก่อนจะ subjective แบบผมให้ความรู้ให้ทัศนคติให้มุมมองที่คุณทำให้คุณกล้ามองเห็นตัวเองและก็ไม่มีอคติมาบดบัง
อืม อืม อื
จบ
ม
เนี่ยที่คือสิ่งที่ผมได้
จริงค่ะจริงค่ะแต่นั้นว่ามีประโยชน์แล้วนัดเอา MBTI อ่ะไปเอ่อทักให้ทีมงานทำด้วยตอนนั้นไป outing กันแล้วก็ได้ให้ทีมงานน่าจะประมาณสิบคนทำอะไรเงี้ยก็จะเห็นท้ายของแต่ละคนแล้วเราก็บางครั้งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอ้น้องคนเนี้ยเราเรามองมันจากภายนอกเนี่ยมันเป็น
อ่า นะ
type แบบว่า yellow ตัว P มากๆเลยอ่ะแต่พอมัน้ทำออกมาเนี่ยมันได้มันได้
โอ
อี เอ็น ที เจ
โอ้โห
อ่าอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งเลยนะแล้วบอกว่ามันทำมาแล้วสามครั้งนะคนละปีกันมันก็ได้
ฟัง โอ้
อี เอ็น ที เจ มาตลอด
อ๋อ
เออ
เออเออเออ
เนี่ยเออก็นี้ก็เป็นเคสที่น่าสนใจว่าแบบเฮ้ยตกลงคือกูมองผิดหรือมันมองตัวเองผิด
เออใช่ใช่ใช่
เออ เออแล้วเพื่อนๆทุกคนก็แบบมึงต้องพีแต่มันอะมองตัวเองเป็นเจ อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โอ้โหน่าสนใจมาก มันเหมือนแบบมันเลยมีจุด cut off อะไรบางๆจากความรู้ของเราจากทักษะของเราผมว่าขอบคุณตัวเองมากเลยนะที่ผมไม่ได้รู้แค่ MBTI แต่ผมรู้ทักษะการบำบัดการให้คำปรึกษาการใช้คำถามคือคำถามของเราเนี่ยจริงๆเราเห็นเราเห็นวิธีคิดเขาก่อนแล้วมันเป็นคำถามที่สามารถทำให้เขา
อืม
cut off ตัวเองได้ทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวอ่ะดังนั้นสมมุติว่าเราได้นั่งคู่กันเราเห็นแล้วตัวเขาเป็นอย่างนี้มันจะเกิดสมมุติฐานในใจว่าอะไรล่ะที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างตัวเขาและการมุมมองที่เรามีต่อเขาเสร็จแล้วเขาบอกมันจะกลายเป็นออกแบบคำถามว่าอ๋อและสิ่งที่เราเห็นนี้แล้วมันจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราถามเขาเพื่อสะท้อนตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอ้โหมันมันเร็วมากไอ้ข้างในเนี่ยมันสนุกมากเลยนะไอ้เรื่องความคิดข้างในนี่เร็วมากเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บการทำการบ้านของเราการอยู่กับตัวเองของเราสมาธิของเราเนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่ทำให้เราแบบอ๋อ กูเริ่มเห็นแล้วกูเริ่มเห็นจุดมึงแล้วเออนั้นกูลองออกแบบคำถามแบบนี้ดูแล้วมันกลับกลายเป็นหล่อหลอมให้เราไม่ชอบจัดไข่เพราะจริงๆมันมีความซับซ้อนมากคือเคารพหมดใครจะเป็นไงก็เป็นถ้าอยากจะไม่ตรงไทยแล้วมีความสุขเราก็ค่อยบอกว่ามันอาจจะไม่ตรงไทยแต่ไม่เป็นไรนะคุณมีความสุขแบบนี้คุณผมเคารพคุณคุณคุณจงออกแบบชีวิตไปเลยแต่ถ้าวันนึงแบบทำแล้วรู้สึกเหนื่อยอ่ะอย่าลืมว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ใช่ตัวเราและผมอยู่ตรงนี้ถ้ามันเหนื่อยค่อยมา
อืม อืม
ถ้าไม่เหนื่อยแล้วโอเคทำต่อไป
อืม
มีความสุขทำต่อไปอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ทำให้ผมไม่อยากจัดเพราะว่ามันซับซ้อนมันซับซ้อนมากเออเป็นคำถามที่ดีดีมากเลย
อืมค่ะ